สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันนะคะ นี่ ไข่พะโล้ทำเองค่ะ ไข่พะโล้ทำเอง แล้วก็มีแกงส้ม แกงส้มไหลบัวกุ้งสดนะคะ นี่ค่ะ แกงส้มไหลบัวกุ้งสด โอ้ย แล้วก็มีหมู แดดเดียว หมูแดดเดียว กินกับแกงส้ม เข้ากัน แล้วก็มีของหวานนะคะ กล้วยบดชี นี่ค่ะ เข้ากันอร่อยมาก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะแต่ไม่ตก เต้าหู้ใส่ไข่พะโล้ ชอบกินค่ะ อร่อยมาก ชอบตรงที่น้ำซุปมันจะซึมเข้าไปในเนื้อเต้าหู้ อร่อย หมูนุ่มมาก หมูนุ่มมากๆเลย ต้องเคี่ยวให้เปื่อยนะคะหมูถึงจะอร่อย